ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมกับช่อง ARTHiT21 นะครับใน EP นี้ผมก็จะพามาตั้งค่านะครับกับเกม eFootball ปี 2026 นั่นเองนะครับเพิ่งเล่นไป 3-4 วันนั่นเองนะครับทุกคนว่าจะมีแนวทางการตั้งค่ายังไงนะครับสำหรับในเกมรับด้วยนะครับในเกมเพย์นี้บอกเลยนะครับกองหลังดันสูงมากๆนะครับทุกคนก็จะมาพามาแนะนำแนวทางการตั้งค่านั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับคนนะคนละ1ไลค์หน่อยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อย ผมก็จะพามาทั้งตั้งค่านะครับภาษาด้วยนะครับใครที่ยังไม่รู้นะครับอยากใช้ภาษาไทยได้แล้วนะครับในเกม eFootball ปี 2026 นั่นเองนะครับเหมือนเดิมครับเข้ามาที่ Extra มา Extra แบบนี้ครับ หน้าตาของเราแบบนี้เลยนะครับทุกคน อันดับแรกก่อนนะครับใครที่อยากใช้ภาษานะครับ ภาษานะ เข้ามาที่โหมด Setting ปั๊บ แล้วก็ภาษานะครับโหมดที่2นะครับแถวที่1ปั๊บกดเข้ามา แล้วก็เลื่อนมานะครับล่างสุดเลยเขียนว่าเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมจะให้ดูเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะเพราะว่าภาษาไทยอาจจะมีงงๆบ้างแล้วกันนะฮะเอาเป็นอังกฤษก่อนนะแล้วก็จะเปิดไทยให้ดูก็แล้วกันนะครับ สำหรับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับขออภัย ผมจะให้ดูโหมดแรกก่อนนะครับนี่เป็นรูปแกเร็ธเบลแบบนี้เป็นรูป division ของเรานะครับสามารถตกแต่งปรับแต่งได้นั่นเองนะครับทุกคน อย่างเช่นนะครับรูปเวนรูนี่แบบนี้เป็นการ์ดนะครับเราคลิกมาได้เลยนะครับเราสามารถใส่ใครก็ได้นะครับ ตึงๆนะครับทุกคนก็ถือว่าเวอร์ชั่นใหม่นะครับมีลูกเล่นมากขึ้นนะ หรือว่าจะเลือกเป็นแกเร็ธเบลแบบนี้ก็ได้นะ ปั๊บแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับเป็นรูปโปรไฟล์แกเร็ธเบลนะครับใครที่ ซื้อนะครับอยู่ในช็อปก็จะขึ้นมาเป็นรูปต่างๆนะครับก็เลือกเป็นแกเร็ธเบลไปแบบนี้นะ เราก็จะมีรูปพื้นหลัง background นะครับอยากใช้แบบไหนเลือกใช้ได้เลยนะฮะ ผมเลือกแบบนี้ปั๊บก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็สีเหลืองด้านบนเป็นขอบนะครับ ทุกคนสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับคลิกเข้ามาเลยนะครับคลิกเข้ามาในหมวกขอบสีเหลืองนะ ก็จะมีให้เลือกแบบนี้เลยนะครับอย่างเช่นผมจะเลือกเป็น อันที่17เข้าไปปั๊บ นี่ครับก็จะเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะ แล้วก็กด back กลับมาเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ครับทุกคน โอ้ถือว่าแจ่มมากๆนะครับ ในรูป แบบการเล่นใหม่นะครับกด back กลับมาก่อน แล้วก็ผมจะพามาดูนะครับในการตั้งค่า setting ปั๊บเข้ามา เข้ามาที่ setting ก่อนแล้วกันนะครับปั๊บ ตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับทุกคนที่ผมตั้งไว้นะ อันดับแรกนะครับเขาบอกว่าเป็น assist นั่นเองนะครับ assist นะจะให้เราช่วยไหมจะให้ AI เขาช่วยเล่นไหมมี on แล้วก็ off นะครับเปิดหรือว่าปิดนั่นเองนะครับผมจะเลือกเป็น off นะครับปิดไว้นะทุกคน นะ ผมจะเลือกปิดไว้นั่นเองนะครับจะไม่ให้ช่วยนะเพราะว่าบางทีก็จะวิ่งมั่วๆกันอยู่ก็แล้วกันนะฮะ ส่วนอันที่2นะครับเมนูที่2นั่นเองนะครับก็จะเป็นแท็บปุ่มนั่นเองนะครับ อันนี้จะเล่นแบบมีปุ่มนั่นเองนะครับด้านบนจะเล่นแบบไม่มีปุ่มผมจะเลือกแบบมีปุ่มไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับปั๊บ แล้วก็อันที่3นะครับ จะเขียนว่า fix อยู่นะครับมี fix นะมี move มี off แบบนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับว่าปุ่มทิศทางนะเราจะสามารถเลื่อนได้เลยนะครับมันจะเป็นแบบไหนนะ fix หรือว่า move off นั่นเองนะครับ ผมจะเลือกแบบเป็น move ก่อนก็แล้วกันนะครับเพื่อว่าจะเคลื่อนที่ได้หมดเลยในฝั่งซ้ายนะครับมา แล้วก็นะครับในปุ่มนี้นะครับที่4ในการเข้าบอลนั่นเองนะเขาจะบอกว่าเป็น assist ไหมให้ช่วยไหมหรือจะเป็น auto นะครับถ้าเป็น auto ก็จะเข้าให้เลยนะฮะหรือว่าจะเป็น manual นั่นเองนะครับเราเข้าเองนะครับทุกคนนะในการ เข้าบอลนะครับผมเลือกเป็น assist ไว้ก็แล้วกันนะครับเพื่อบางทีเขาจะ assist ช่วยเราบ้างนะครับในการเข้าบอลช่วยนะบางครั้งนะ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับทุกคน ปุ่มทิศทางนั่นเองนะครับ ปุ่มทิศทางนะเขาจะบอกว่าเล็กกลางใหญ่นะครับในขอบนะผมจะเลือกเป็นอันกลางๆไว้ก็แล้วกันนะฮะปั๊บ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ถัดมา ตัวนี้เป็นไม่ต้องสนใจกันแล้วกันนะฮะ ถัดมาเป็นปุ่มนะครับทิศทางว่าเราจะปรับสามารถปรับโยกได้นะครับเกมรับเกมรุกแบบนี้นะเกมรับจะให้เรามาปรับแบบไหนก็สามารถปรับได้ นะครับทุกคนก็สามารถปรับได้ง่ายๆนั่นเองนะฮะ ส่วนนี้ครับจะมี 20% 40% ก็คือปุ่มนะครับ ในการยิงในการส่งนะครับด้านขวามือนะใครที่เล่นแบบมีปุ่มนะ ผมเลือกไว้ 40 ละกันนะครับเพื่อจะได้มองเห็นหน่อยละกันนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่าเป็น player name นะครับก็จะเป็นในชื่อนั่นเองนะครับชื่อทีมของเรานะชื่อนักเตะที่บนหัวนักเตะนะครับจะเขียนว่าเป็น ชื่อนักเตะแล้วจะปิดไว้นะครับผมก็เลือกเป็นชื่อนักเตะก็แล้วกันนะ ปรับ ส่วนนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเปิดหรือปิดนั่นเองนะครับ ผมก็แนะนำให้เปิดไปเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าดูในนี้ก็จะไม่ได้เห็นภาพเท่าไหร่นะครับผมจะเข้าไปโหมดฝึกซ้อมกันละกันให้ทุกคนได้ดูอย่างชัดเจนนะ อันด้านล่างนะครับมันจะเป็นปุ่มทิศทางนะครับเวลาเราจะส่งนะมันจะมีลูกศรนะครับชี้ไปว่าส่งไปด้านนี้ขวาซ้ายกลางหน้านั่นเองนะครับผมก็จะปิดไว้นะมันลายตานิดหนึ่งนะครับทุกคน เราก็จะมีปุ่ม Attack นะครับหรือว่า Defense Level นะครับทุกคนมันจะปรับเกมรับไว้ให้เราเลยนะครับด้านล่างนะถ้าเข้าไปในโหมดฝึกสอนก็จะเห็นอยู่นะครับผมจะปิดไว้นะฮะ แล้วก็มา ถัดมานะครับก็จะเป็นโหมด Data นะครับมาเป็น Data นะครับในด้านล่างนะจะมี map อยู่เป็นโหมด map นั่นเองนะครับ นี่เปิดหรือว่าปิดถ้าเปิดนะครับก็จะขึ้นนะครับ เป็นทีมเยือนนะครับแล้วก็ทีมเหย้านะครับทีมเหย้าก็จะมีสามารถเลือกสีได้ ผมจะให้เป็นแบบ สีตามทีมก็แล้วกันนะครับทั้งสองเลยนะ แล้วก็ปุ่มนี้เป็น stamina นะครับนักเตะจะแสดงผลอยู่ที่ทั้งหัวนักเตะของเรานะจะเพิ่ม stamina ว่า stamina นักเตะคนนี้นะครับพลังนั่นเองนะครับว่าจะหมดหรือยังใกล้หมดไหมนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มรายชื่อนักเตะทีมฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับว่าเราจะให้แสดงผลไหมหรือว่าจะไม่ให้แสดงผลนะครับนี่ผมก็เปิดให้แสดงนะเราจะดูว่านักเตะคนนี้เป็นใครนั่นเองนะครับมา ก็แค่นี้นั่นเองนะครับในโหมดภาษาอังกฤษนะครับกราฟิกนะครับทุกคน ใครที่มีสเปคโทรศัพท์ดีๆหน่อยนะครับก็จะเป็น High ไปเลยนะก็จะมีพวกกราฟิกนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็น Standard ก็ได้นะครับถ้า Low ก็ต่ำไปผมจะเป็น High กันแล้วกันนะฮะ แล้วก็ในโหมดนะครับ Stadium นะฮะทุกคน โหมด Stadium นะครับทุกคนมันจะมี Low นะครับ Standard หรือว่า High นะครับผมจะเลือกเป็น Standard ก็แล้วกันนะ ถ้า High ก็น่าจะสูงเกินไปแต่ว่าโทรศัพท์ของผมน่าจะรับได้อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่เอานะเพราะว่าเปลืองแบตมากๆนะฮะทำให้โทรศัพท์ร้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ frame rate นะครับ ถ้าใครที่มี frame rate 60 หน่อยนะครับก็จัดเป็น 60 เลยนะครับเพื่อจะได้ไหลลื่นมากขึ้นนะครับผมก็จัดไปที่ 60 frame rate ก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียงนะครับว่าเราจะให้เป็นเสียงอยู่ในระดับไหนนะฮะ มาแล้วก็มาในแบบ เป็นภาษาไทยให้ดูแล้วกันปั๊บ ถ้าเป็นภาษาไทยนะฮะ ปึ๊บให้เราเข้ามาที่ Academy นะครับทุกคนแล้วก็เป็นโหมดฝึกซ้อมนั่นเองนะครับ Dream Team มา แล้วก็อันที่2นะครับแล้วก็แมตช์ฝึกซ้อมนั่นเองนะครับมาเรียกว่าแมตช์ฝึกซ้อมนั่นเองนะครับทุกคน นะรอสักครู่นะครับก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนตอนนี้จะเห็นปุ่มอยู่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วกดมาที่เมนูตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับในโหมดต่างๆนะฮะ ที่แมปด้านล่างนะครับผมจะให้ดูชื่อนักเตะทีมฝ่ายตรงข้ามก่อนแล้วกันนะครับถ้าเรากดปิดไว้นะครับกด back กลับมา ดูทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับจะไม่มีชื่อนะฮะทุกคนนี่ ไม่มีชื่อเลยนะ จะไม่มีชื่อนะถ้าเรากดเปิด ปรับ นี่สังเกตดีๆครับเมลิงแฮมครับนี่ครับ ก็คือทีมฝ่ายตรงข้ามนั่นเองเป็นชื่อนั่นเองนะฮะ แล้วก็ นี่ก็เป็นรายชื่อนะครับที่ผมบอกไปนะครับก็จะบอกว่าตัวที่สอนเส้นที่1นะครับที่เปิดปิดที่ผมบอกไปนะครับเปิดหรือไม่เปิดก็ได้เปิดไว้นะเป็นตัวบอกนักเตะรายถัดไปนั่นเองนะครับเป็นภาษาไทยก็จะอ่านง่ายนิดนึงนะฮะ เป็นตัวถัดไปนะครับบอกนักเตะว่าเราจะส่งให้คนนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็คำแนะนำการจ่ายบอลนะครับตัวนี้ผมจะไม่เปิดนะผมจะปิดไว้ก็แล้วกัน ถ้าใครจะเปิดก็ได้นะ หรือว่าจะเป็น ผมจะให้ดูนะครับหรือว่าจะเป็นปุ่มทิศทางนะครับในการส่งของเรานะครับดูคนนี้ครับจะเป็น มี ชี้ออกมานะครับนี่แล้วก็เป็นปุ่ม กลมๆนะฮะทุกคน ผมก็ไม่เปิดแล้วกันนะเพราะว่ามันลายตาไปนิดนึงนะฮะ ปิดไว้สำหรับปุ่มเลเวลการบุกตั้งรับนะครับนี่ถ้าเราเปิดนะทุกคนสังเกตมุม นะครับ นี่นะ มันก็จะแสดงผลนั่นเองนะครับผมก็จะปิดไว้ นั่นเองนะครับหรือว่าเปิดปิดก็ได้นะสำหรับปุ่มนี้ผมก็จะปิดไว้ก็แล้วกันนะฮะ ก็มีแค่นี้เลยนะครับสำหรับการตั้งค่านะ ถ้าเป็นปุ่ม นะครับ ไม่มีปุ่มก็ได้นะแต่ผมเล่นแบบมีปุ่มให้ดูก็แล้วกันนะครับทุกคนง่ายๆแบบนี้นะ ก็จะได้ ง่ายๆนะครับสำหรับในการเล่น เกมรับนั่นเองนะครับ แล้วก็การ ตั้งเกมรับนะครับในเกมเพลย์นี้ก็ถือว่า ค่อนข้างจะยืนสูงจนเกินไปนะทุกคน ผมจะให้ดูที่ทีมของเรานะครับ แผนทีม แล้วก็มารูปทีมของเรานะมาที่ทีมนะครับแล้วก็มา ในการรูปฟันเฟืองการตั้งค่านะครับหรือว่าการช่วยเหลือในแมตช์อัตโนมัตินั่นเองนะครับ อันนี้นะครับถ้าเราเกิดเปิดนะครับทุกคนนี่เลือกเข้ามาจะมีแบบ เปลี่ยนตัวนั่นเองนะครับ ว่าจะเปลี่ยนตัวอัตโนมัติไหมนั่นเองนะครับท้ายเกมนะครับยืดหยุ่นนะครับหรือว่าต้นเกมนั่นเองในการเปลี่ยนตัวอัตโนมัตินั่นเองนะเขาจะเปลี่ยนตัวอัตโนมัติให้เราเลยนะว่าจะอยู่ในช่วงไหนต้นเกมไหมหรือว่ายืดหยุ่นหรือว่าท้ายเกมผมก็จะปิดไว้เปลี่ยนเองนั่นเองนะครับในปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มนะครับใครที่เปิดนะครับ เป็นปุ่มนะครับกองหลังเราจะลอยสูงมากๆนะครับก็ให้ปิดไว้นะเพื่อว่า กับดักล้ำหน้านั่นเองนะครับผมจะปิดไว้นะครับทุกคนถ้าเปิดก็ถือว่าหลังจะลอยมากๆนะครับ แล้วก็ เลเวลนะครับที่ผมบอกไปนะครับว่าตั้งเกมรับนะครับผมจะปิดไว้ก็แล้วกันไม่ต้องเปิดสักอันนะทุกคน แล้วก็ถ้ามาแบบนี้นะครับหลังก็ยังลอยอยู่นะครับ การตั้งค่านะครับ individual code หรือว่าคำสั่งรายบุคคลนั่นเองนะครับปั๊บ ให้ตั้งแบบนี้นะครับ ตั้งรับนะครับ จะเขียนว่าตั้งรับนะครับ บิวอัพก็จริงนะครับ บางทีบิวอัพก็ขึ้นสูงจนเกินไป ผมก็จะตั้งไว้แบบนี้นะฮะ แต่ว่าก็ยังขึ้นสูงอีกนะครับทุกคน ถ้าใครมีแบ็กซ้ายจอมบุกแบบนี้ให้ตั้งเกมรับ นี่ มันก็จะไม่ขึ้นนั่นเอง นะครับ นี่เกมรับนะครับ จะไม่ค่อยบุก นั่นเองนะครับ ตั้งเกมรับไว้ นะครับก็มี ตั้ง trick นะครับสำหรับในเกมรับประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตั้งค่านะครับในปี 2026 กับการเล่นของเรานะ ว่าทุกคนมีแนวทางการตั้งค่ายังไงบ้างนะครับสำหรับเกมรับนะครับผมบอกเลยครับเกม PES 2026 หลังลอยสูงมากๆนะครับระวังยกข้ามหัวกันบ้างแล้วก็แทงทะลุช่องหลุดง่าย มากๆนั่นเองนะครับทุกคนใครที่ตั้งแล้วนะครับ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างใช้ได้หรือเปล่าก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ทุกคนนะสำหรับแนวทางหรือว่าเทคนิคการตั้งค่าง่ายๆนั่นเองนะครับกับปี 2026 นั่นเองนะครับทุกคนในคลิปนี้ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ